อีกหนึ่งเรื่องราวถูกแชร์กันมากบนโลกโซเชียลเหมือนกันชายหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้อยู่ดีๆไปนั่งร้านหอยทอด
ครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปอยากจะไปกินหอยทอด
อะฮะ
กำลังจะนั่งกินเลยอยู่ดีๆตำรวจที่นั่งกินหอยทอดอยู่ร้านเดียวกัน
อะฮะ
บอกว่าน้องๆมาเป่าแอลกอฮอล์หน่อย
อะเอ๊ยยังไงก็สงงงสินะ
ไม่มีด่านอยู่ตรงนั้นก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ออกมาแชร์กันบนโลกโซเชียลณตอนนี้นะคะ
อะฮะ ครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่ร้านหอยทอดนะคะ
ครับ
ถูกแชร์ผ่าน Facebook
เหตุเกิดที่ร้านหอยทอดเออ
เอาไปขับขี่ไหมครับ
ถูกแชร์ผ่าน Facebook ของคุณนิวไทยกูลนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าผมเนี่ยขับรถไปซื้อหอยทอดให้ลูกสาวที่หนองสองห้อง
โอ้ยเสียงดังไหมนะครับ มาซื้อหอยทอดนะครับ
นี่
ก็มาซื้อหอยทอดแล้วกลับบ้านครับ ก็ซื้อแล้วนี่ครับ รอให้มาเป่าคุณตำรวจเขาบอกให้เป่า นี่มาซื้อหอยทอดนะครับนี่
อืมครับ
นะคะก็ยืนยันถ่าย clip มาด้วยว่าผมมาซื้อหอยทอดก็คือบอกว่าร้านหอยทอดเนี่ยห่างจากบ้านไปประมาณ10กิโลนะคะพอไปถึงเนี่ยก็เห็นคุณตำรวจนั่งกินหอยทอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าพอคุณผู้ชายคนนี้ที่อัด clip เนี่ยบอกว่า
อืม
สั่งหอยทอดปุ๊บตำรวจก็มาถามว่าเอ้ยกินเหล้ามาหรือเปล่า
อือฮึ
ให้รอเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
ครับ
แล้วพอลงมาดูเนี่ยผมก็ไม่ได้กินเหล้าบอกแบบนี้แล้วก็ถามหาคู่มือรถก็คุณนิวไทยกูลเนี่ยก็บอกว่าอายคนจะเป่าก็ไม่เป่าแล้วก็มาค้นรถผมอีกพร้อมบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ตั้งด่านนั่งกินหอยทอดอยู่เฉยๆทำไมมาให้เป่าแบบนี้ล่ะ
อือฮึ อืม อืม ครับหลังจากที่เรื่องนี้ได้แชร์ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของตำรวจที่ไม่เหมาะสมจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะฮะได้ติดต่อไปยังร้อยตำรวจโทชาลีปุยติรองสารวัตรสืบสวนทำหน้าที่จราจรของสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องขอนแก่นซึ่งเป็นตำรวจที่นั่งกินหอยทอดอยู่ในคลิปวิดีโอเปิดเผยว่ายังไงครับคุณ
ค่ะ บอกว่าตนเนี่ยได้รับแจ้งจาก จุดตรวจช่วงปีใหม่นะคะที่อยู่ใต้สะพานลอยห่างจากร้านหอยทอดประมาณ 200-300 เมตรบอกว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยขับขี่ด้วยความเร็วแล้วก็เสียงดังเหมือนมีสภาพดัดแปลงรถ
ครับ อืม ครับ
เรียกหยุดแล้วก็ไม่ยอมหยุด
อ๋อ
หลังจากนั้นนะคะรถจักรยานยนต์คันนี้ก็มาจอดที่ร้านหอยทอดที่ตนนั่งกินอยู่พอดีพอดีตนก็เลยไม่สามารถที่จะเมินเฉยต่อการปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ แสดงว่ามันมีเหตุมาก่อนหน้านี้ไงคุณมีที่มา
มีเหตุมาก่อน มีรับแจ้งมาก่อน
เออ
สกัดหน่อยเขาเรียกแล้วก็ไม่หยุดก็เลยมาเจออ้าวกินพอดีแล้วก็อ้าวจอดร้านนี้พอดีก็เลยขอดูซะหน่อยนะคะ
ครับ เออ ครับ
ก็บอกว่าได้รับแจ้งมาก่อนก็เลยเรียกตรวจข้อหาขับขี่รถประมาทหวาดเสียวแล้วก็ขี่รถเสียงดังนะคะ
เลยเป็นที่มาว่าไม่ได้ตั้งด่านไงเออ
ใช่นะคะซึ่งหลังจากที่ตำรวจจากจุดตรวจได้มาตรวจสอบเรียกดูเอกสารเกี่ยวกับรถแล้วเนี่ยก็พบว่ารถไม่ได้มีการดัดแปลงสภาพแต่อย่างใดเป็นเสียงดังปกติแล้วก็ไม่ได้มีการให้เป่าวัดแอลกอฮอล์คือถามเฉยๆแต่ไม่ได้แบบว่าบังคับให้เป่าอะไรแบบนี้นะคะ
เออนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องก็ดังนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะครับ